สวัสดีครับบ่าวบรรณ์ บ้านท่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้บ่าวบรรณ์ บ้านท่งพาพี่พาน้องมาเบิ่งอาชีพขายใส้กรอกอีสานพี่น้อง ใส้กรอกอีสาน แล้วเป็น
เอาใส่ให้เพิ่น ใส่ให้เพิ่น
เกี้ยวทอด แล้วลูกชิ้นทอดพี่น้อง ฮัลโหล สวัสดีครับ มิสเตอร์จิม มิสเตอร์จิม เบิ่งการค้าการขาย แนะนำอาชีพเนาะพี่น้องเนาะ
ไม่ต้องขายแล้ว ได้แล้วตอนเช้าอะ
สวัสดีแม่ค้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจิม จิม สวัสดี สวัสดีครับ โอเค
ครับผม
มื้อนี้ลงใส้กรอกจักถุง
สองถุง 10 โล
10 โล สองถุง โลหนึ่งนี่ เอ้ย ถุงหนึ่งนี่ 5 โล
ถุงละ 5 กิโลค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆ ถุงละ 5 กิโล หมดคู่มื้อบ่
เกือบทุกมื้อ พอได้เลี้ยงลูกค่ะ
โอ้ เป็นตาสงสารเนาะ <laughs> ลูกชิ้นพี่น้อง
กำไรพอ
นี่ เกี้ยวทอด เกี้ยวนี่ก็พันเองกับมือแม่นบ่นี่
ทำเองค่ะ
โอ้ เฮ็ดเองพี่น้อง
5 บาท
ไม้ละ
5 บาทขาย
ไม้ละ 5 บาทพี่น้อง เล็กน้อยทำ
หนูก็ไปก่อนให้แม่
จับละครับ ใส้กรอก ใส้กรอกอีสานพี่น้อง กรอบนี่แซ่บพี่น้อง
ใส่มันก็แตก
เออ มันก็มีแตกมีหยังแน่ล่ะลูก
ขายยังไงคะ เดี๋ยวมานะคะ เดี๋ยวมา ผลไม้ฝากค่ะ เปรี้ยวไหมคะ อันนี้มีแบบเปรี้ยวไหมคะ เปรี้ยวหมดเลยค่ะ เปรี้ยวหมด ก็คือที่อยู่นี่คือ ถ้าจะกินเปรี้ยวต้องมากินไวๆ วันนี้เปรี้ยวอย่างเยอะนะ เปรี้ยวอร่อยด้วย
ครับ คลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบรรณ์แน่ เอาขอบคุณหลายๆ แม่ค้า ขอบคุณหลายๆ เด้อ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
เอาลูกก่อน เดี๋ยวไปรถค่ะ